สนับสนุนรายการโดยเบต้ากลูแคนผสมภูคาว ทางเลือกที่ดีกว่าเพื่อสุขภาพของทุกคนในครอบครัว สารสกัดอินทรีย์นิวเคนาโน ป้องกันโรคพืช และสร้างความแข็งแรงให้กับพืชทุกชนิด
ค่ะช่วงที่2ของรายการคลับเงินล้านค่ะเรากำลังพูดคุยอยู่กับคุณชินโชติจันเกตค่ะระดับ director ของ Polyherb Network ค่ะต้องบอกว่านี่คือความสำเร็จที่ Polyherb นะคะ
ครับ
แต่นับจากนี้เราจะมาสู่เส้นทางเงินล้านกัน
ครับ
ค่ะวางแผนของตัวเองยังไงคะเริ่มต้นยังไงเพราะหลายคนอยากจะก้าวสู่เงินล้านเหมือนกันค่ะ
ครับ การวางแผนก็คือเรื่องขณะนี้เนี่ยนะฮะมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยเราก็วางแผนที่จะเปิด
ค่ะ อือฮึ
center
อือฮึ
ในทีมงานของเรา
ค่ะ
ให้ได้มากที่สุดนะครับในขยายไปในต่างจังหวัดนะครับหลายๆจังหวัด
ค่ะ อือฮึ
ในตอนนี้เราก็มีทั้งภาคอีสานนะครับภาคเหนือ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เริ่มที่ภาคใต้นะครับ 2 จังหวัดนี่คือยุทธศาสตร์ในการทำงานก็คือต้องให้มีสมาชิก
อืม ค่ะ ค่ะ
ในต่างจังหวัดเยอะๆก็ก่อนนะพอจำนวนหนึ่งเราก็ไป
ค่ะ อืม
เปิดศูนย์นะครับ
ค่ะคำว่า
เปิดศูนย์
center เนี่ยเดี๋ยวคุณผู้ชมทางบ้านสนใจว่าทำยังไงสามารถเป็นเจ้าของ center ได้หรือว่าต้องผ่านกระบวนการไหนบ้าง
ส่วนใหญ่แล้ว
ค่ะ
center นี่ก็มีหลักการอยู่นะครับ
อืม
มันมี2ลักษณะก็คือเป็น mobile
ค่ะ อือฮึ
นะครับเพราะว่าเราต้องการจะให้กระจายไปทั่วประเทศ
ค่ะ
mobile นี่เราก็จะทางบริษัทวางเงื่อนไขไว้ว่า
ค่ะ
ซื้อสินค้า 50,000 บาท
ค่ะ อือฮึ
นะครับก็เป็น mobile ได้
อืม
นะครับมีผลตอบแทนให้เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ
ค่ะ อืม
ในกรณีที่2ก็คือสิ่งที่ผมเริ่มทำและกำลังจะทำต่อไปนี้ก็คือเรื่องของการเปิด
ค่ะ
center หรือเปิดศูนย์
อืม
นะฮะตรงนั้นก็ใช้เงินประมาณ 300,000 บาท
300,000 บาท
ครับ
ต้องผ่านคุณสมบัติไหนคะ
ก็ต้องมีสถานที่แหละครับข้อที่
ข้อที่หนึ่งสถานที่ค่ะ
1อาจต้องมีสมาชิกพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะไม่คุ้มกัน
ค่ะ ไม่ใช่ว่าคุณเป็นใครก็ไม่รู้มาสมัครสมาชิกแล้วเปิดได้เลย300,000ทำได้ไหม
น่าจะไม่ได้นะครับเพราะว่า
ไม่ได้นะคะคุณผู้ชมเพราะว่าขาดความเชี่ยวชาญเรื่องขายตรง
ใช่ครับ
อืม
ขาดความเชี่ยวชาญแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสมาชิกที่จะมาใช้
ค่ะ อือฮึ
นะครับเข้ามาซื้อสินค้านะครับให้มันหมุนเวียนตรงนั้นไม่พอในต้องผ่านการตั้ง
ค่ะ ต้องดู center นี่หมายความว่าคุณต้องมีศักยภาพรอบนอก
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะอืม
มีศักยภาพพอสมควรถึงจะเปิดได้นะฮะอันนี้ก็เป็นยุทธศาสตร์ที่ทีมงานของเรากำลังจะทำเพื่อช่วยส่งเสริมให้ยอดขายนะครับมากขึ้นนั่นหมายถึง
ค่ะ ค่ะ ทราบมาว่าทำกันเป็นทีมเวิร์ก
เป็นทีมเวิร์คครับ
แบ่งยังไงคะแต่ละคนรับผิดชอบหน้าที่ในทีมอะค่ะ
เราจะจัดในทีมหนึ่งก็จะมีคนบรรยายเรื่องสินค้านะครับคนบรรยายเรื่องแผนการตลาด
ค่ะ อือฮึ
นะครับคนบรรยายของที่มาของบริษัทนะฮะอาจจะเป็นทีมกัน3คน
ค่ะ อือฮึ
สลับกันไปนะครับเราจะสร้าง
ค่ะ
จังหวัดละทีมหนึ่งนะฮะแล้วก็
อืม
โดยมีทีมของบริษัทลงไปช่วยสนับสนุน
ทีมละหนึ่งจังหวัด
ด้วย ครับทีมละหนึ่งจังหวัด
ที่พอลงไปช่วยปุ๊บ center ตรงนั้นเปิดปั๊บแล้วเราค่อย
ครับเราต้อง train เขา
อ๋อเซ็นอ๋ออยู่กับเขาด้วย
ให้ ต้อง ใช่ไป train ให้เขาทำงานได้ก่อน
นานไหมคะ
ก็น่าจะส่วนใหญ่แล้วเป็นคนที่เข้าใจธุรกิจขายตรง
อืม
บางครั้งบางทีมอาจจะเก่งกว่าคนลงไป train ด้วยซ้ำ
อ่านะคะเพราะฉะนั้นอยู่ที่ศักยภาพของคุณ
อันนี้ ครับ
การเปิด center นี่เสี่ยงไหมคะต้องถามกันตรง
เราจะต้องมองความเสี่ยงรอบด้านให้ก่อน
ๆอ๋อ
นะครับเราจะเป็นคนช่วยกันพิจารณาบริษัทก็พิจารณา
มีการสแกน
สกรีนก่อน
สกรีนก่อนค่ะ
ครับผม
ก็หมายความว่าความเสี่ยงไม่มีนะถ้าคุณไม่พร้อมไม่สามารถเปิดได้
คือถ้าไม่พร้อมเราไม่แนะนำเลยนะครับ
อืม
ต้องมีความพร้อมต้องมีองค์ความรู้ครบถ้วนนะครับและต้องรู้เรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
สินค้ารู้เรื่องที่มาบริษัทรู้ทุกอย่างในกระบวนการของ
ก็คือรู้ระบบทั้งระบบของ Polyherb
รู้ระบบ การจัดระบบของ Polyherb ก่อนครับ
ทั้งอบรมทั้งสินค้าแผนการตลาด
ใช่ครับ
นะคะถึงจะเป็น center ได้ตอนนี้มีขยายไปกี่ center คะ
ตอนนี้เราเริ่มที่1จุดที่1นะครับใน2 ปีนี้กำลังเริ่มขยายก็ที่จังหวัดสมุทรปราการ
ค่ะ สมุทรปราการใกล้ๆกรุงเทพค่ะ
จังหวัดสมุทรปราการแล้วก็ที่เชียงราย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
แล้ว นี่คือสองที่ที่ไปแล้วสมุทรปราการเป็นไงคะ
สองที่ ที่
work ไหม
สมุทรปราการเป็น เส้นเลือดใหญ่
ค่ะ
ของ Polyherb ณขณะนี้นะครับ
ค่ะ
เพราะเราอยู่แถวการนิคมอุตสาหกรรม
ค่ะ
นะครับมีประชากรตรงนั้นประมาณ 500,000 คน
คุณไปเจาะ
เจาะเรียบร้อยเจาะไข่แดงเลยครับเรียบร้อยนะฮะ
ยุทธศาสตร์เลย สาวโรงงานเสร็จหมด
วันนี้ทีมอื่นเข้าไป
<laughs> นะคะ
บริษัทอื่นก็ต้องคิดนานนะครับถ้าจะผ่าน
ค่ะ
Polyherb นะฮะ
ค่ะก็คือสมุทรปราการ ดงก็เรียกดง
ตรงครับ
สาวโรงงาน
ครับแล้ว
คุณไปเจาะไข่แดงวางยุทธศาสตร์เรียบร้อย
วางยุทธศาสตร์แล้วก็ ตอนนี้กำลังเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว
อืมค่ะ
นะครับเนื่องจากสินค้าเราดีแล้วเขาบอกต่อกันนะครับสมาชิกกำลังเพิ่มขึ้นเยอะๆ
ค่ะ ค่ะ
ที่นั่นเรามีการจัดประชุมกันทุกวันพุธนะครับ
ทุกวันพุธนะคะที่ตรงไหนคะเบอร์โทรบอกได้ค่ะ
ทุกวันพุธ ที่ เบอร์โทรนะฮะ ตอนนี้โทรมาที่
ค่ะ
0832926376 นะครับแล้วก็
ค่ะ
ทุกวันพุธนะครับตั้ง 6 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับเราจะไม่ใช้ประชุมนานนะครับเราจะให้ทราบเรื่องของข้อมูลในบริษัท
ค่ะ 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 ที่ center ของสมุทรปราการตั้งอยู่ที่อำเภอ
ครับเซ็นเตอร์สมุทรปราการ ตั้งอยู่ที่อำเภอบางเสาธงครับ
บางเสาธงนะคะก็
บางเสาธงนะฮะใกล้กับ โลตัส
นิคมอุตสาหกรรมไหมคะ
ติดกับนิคมอุตสาหกรรมนะครับไม่ห่างจากนิคมอุตสาหกรรม
อืมค่ะ นิคมอุตสาหกรรมอะไรคะแถวนั้น
นะครับ บางพลีครับ
บางพลีสมุทรปราการนะคะทุกคนก็ทราบว่าที่นั่นเป็นแหล่งใหญ่
แหล่งใหญ่ครับ
นะคะนี่คือ
ตรงนั้นมีโรงพยาบาล 400 เตียงนะครับโรงพยาบาลรามาสร้างขึ้นตรงนั้นมีมหาวิทยาลัยมีอะไรนะฮะแล้วก็เหมาะ
อื ม ค่ะค่ะก็กลายเป็นยุทธศาสตร์หลัก
ครับผม
จากตรงนี้ไปมุฟไปเชียงใหม่เป็นยังไงบ้างคะเชียงรายนะคะขออภัยค่ะ
เชียงราย
ค่ะ
ก็วันนี้ทีมงานก็เพิ่งเดินทางไปเมื่อศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับก็ได้ผลตอบรับอย่างดี
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับก็ใช้ นโยบายเดียวกันนะครับเช่นลงไปให้ความรู้นะครับไปเทรนให้เขาเข้าใจในเรื่องของ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ขายตรงนะครับเพราะส่วนใหญ่คนไทยเราทัศนคติจะค่อนข้างจะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ค่อยยอมรับกันมากเท่าไหร่พอพูดถึงขายตรงเขาก็จะบอกว่า
อืม ยี้
แชร์ลูกโซ่ใช่ไหมนะครับ
อืม
ซึ่งผมต้องนั่ง
<laughs> หนักกว่าดิฉันพูดอีกนะไม่ใช่ยี้นะ
น่าใช่ นะฮะ
แชร์ลูกโซ่มันนี่เกมกันเลย
ต้อง มันนี่เกมนะครับต้องนั่งอธิบายกันตรงนี้พอยาวพอสมควรครับผม
ค่ะ ยาวเหมือนกัน นะคะก็เข้าใจกันใหม่นะคะในวงการขายตรงวันนี้ถึงจะมีมันนี่เกมแต่รูปแบบต่างจากขายตรงตรงที่สินค้า
ใช่ครับ
อันนู้นใช้เงินลงอย่างเดียวสินค้าถึงจะมีบางครั้งไม่มีความหมายแค่เป็นตัวตุ๊กตาตัวหนึ่ง
อันนั้นใช้เงินลงอย่างเดียวไม่มีสินค้า ตัว ฮะเป็นตัวเชิดไว้
ค่ะตัวเชิดนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นธุรกิจขายตรงก็คือสินค้า
สินค้าต้อง
จับต้องได้หมุนเวียนมีฐานบริโภคที่ชัดเจน
ใช่ครับ
นี่คือขายตรงนะคะก็ฝากกันบ้านกันนิดนึงในจังหวัดเชียงรายเราตีโอบริเวณรอบนอกไปกี่อำเภอหรือว่ากี่จังหวัดคะ
ก็ เราหลักตรงนั้นก็คือจะใช้บริการในช่วงแรกก็
ค่ะ
4-5 จังหวัดนะครับแพร่น่าน
อืมค่ะ แพร่น่านค่ะ
เชียงใหม่ลำปางนะครับจะให้ใช้แถวที่เชียงรายก่อนนะครับ
เชียงใหม่ลำปาง4จังหวัดนะคะก็คือไปที่เชียงรายที่เดียว
ครับ ครับ
จัง
จนพอสมมติเช่นอย่างแพร่กับน่านโตขึ้นพอที่จะเปิดได้
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะขยับขยายไปนะครับ
เข้าใจนะคะเพราะฉะนั้นยุทธศาสตร์ก็คือปักหลักอยู่ที่เชียงรายกำลังขยายไปแพร่น่านเชียงใหม่
ครับผม
ก็คือ4จังหวัดนี้จังหวัดไหนที่โดดเด่นก็จะเป็นค่ายเป็น center ถัดไป
ใช่ครับ
ค่ะเพราะงั้นย้อนกลับมาที่สมุทรปราการ
ครับผม
ขยายอิทธิพลไปถึงไหนคะ
ตอนนี้ก็ครอบคลุมทั้งจังหวัดนะครับใน
ทั้งจังหวัดนะคะ
โดยเฉพาะนิคมอุตสาหกรรมทั้งหลาย
บางโอ้ไม่ใช่เฉพาะอุตสาหกรรมบางพลีแล้ว
ไม่ว่าจะเป็น นะครับบางปูนิคมอุตสาหกรรมบางปูนะครับ
บางปูบางพลี
บริเวณใกล้เคียงได้หมด
บริเวณใกล้เคียงโอ้โหคุณคนที่นั่นมหาศาล
ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
มหาศาล
คนอยู่ที่ไหนเงินอยู่ที่นั่น
ครับผม
ค่ะสำเร็จขนาดไหนคะที่สมุทรปราการ
เป็น ก็เหมือนก็เป็นเส้นเลือดใหญ่เป็นราย
ค่ะ
ได้หลักนะที่เข้ามาหล่อเลี้ยง
อืมค่ะ
องค์กรอยู่ขณะนี้นะครับ
ค่ะที่พูดอยู่ขนาดนี้ก็คือคุณชินโชติ
แล้วก็
คว้าเงินล้านเรียบร้อย
ครับผม
นะคะก็เป็นนักขายที่ต้องบอกว่ามีความมุ่งมั่นและก็ตั้งใจในการทำให้โพลีเฮิร์บสำเร็จค่ะสิ่งหนึ่งที่
ครับ
อยากให้ บอกคุณผู้ชมทางบ้านก็คือ ในส่วนของภาคอื่นๆล่ะคะโดยเฉพาะภาคใต้
จริงๆแล้ว ธุรกิจขายตรงต้องบอกเลยครับว่าถ้าปักหลักที่ภาคใต้ได้เนี่ยนะครับไม่ว่าบริษัทไหนเป็นยุทธศาสตร์ใหญ่นะครับภาคใต้นี่ถ้าปักหลักได้ก็คือสำเร็จแน่นอน
ค่ะ เป็นยุทธศาสตร์ใหญ่ ค่ะ อือฮึ
เพราะคนใต้นี่ตรงไปตรงมาดีฮะแล้วก็ดีคือว่าดีนะฮะ
ค่ะ ไม่ดีก็คือไม่เอา
ไม่ดีก็ไม่เอาเลยครับเพราะฉะนั้นแต่เรามีความมั่นใจในธุรกิจของเรามาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะดิฉันก็พูดเพี้ยนไปแล้วนะคะเมื่อกี้ <laughs> ก็เป็นคนใต้เหมือนกัน
ครับ
ก็ถือว่าสิ่งที่เรากำลังบุกเบิกก็คือสุราษฎร์ธานีแล้วก็นครศรีธรรมราช
ใช่ครับ
ปักหลักที่ไหนคะ
ตอนนี้สุราษฎร์ธานีได้ลงไปเริ่มแล้วนะครับแล้วก็
ที่อำเภอ
ที่อำเภอ สุวรรณคีรีนี่นะฮะ
สุวรรณคีรีค่ะ
สุวรรณคีรีนะครับแล้วก็อำเภอเมืองก็มีแล้วนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะนี่คือกำลังคืบคลานสู่ภาคใต้นะคะภาคอีสานไปจังหวัดไหนคะ
ภาคอีสานก็ตอนนี้ชัยภูมินะฮะขอนแก่น
ค่ะ ค่ะ
แล้วกำลังจะไปถึงอุดรนะฮะ
ค่ะ
อุบลสกลนคร
ค่ะค่ะนี่คือยุทธศาสตร์หลักนะคะหลายภาคด้วยกันเพราะงั้นใครอยู่ใกล้จังหวัดไหน
นะครับ ใช่ครับ
ไปหาศูนย์ที่นั่นหรือไม่ก็ดิวตรงมาที่คุณชินโชติได้ยินดีร่วมสร้างให้เขาเป็นนักขายเงินล้านเหมือนคุณ
ได้เลยครับ ใช่ครับ
ค่ะ
ยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยครับแล้วก็
ยากไหมคะ ต้องถามกันหลายคนบอกว่ายากกว่าจะได้เงินล้าน
ถ้ายากก็ยากครับ
ค่ะ
ต้องอาศัยความมุ่งมั่น
อืม
นะครับอาศัยทุ่มเทในการ
ค่ะ
ลงไปทำอย่างที่เราทราบกันนะครับว่าทำงานกับคนเนี่ย
ค่ะ
ต้องใช้ ทุกสรรพสิ่งที่เรามีเลยนะครับสิ่งที่เราผ่านมา
ปัญหาและอุปสรรคเยอะมากคน
ครับ
เขาประมาณว่าร้อยพ่อพันแม่รวมกัน
นะครับแต่ถ้าเรามองว่า
ค่ะ
ปัญหาคือปัญหาเนี่ย ถ้าคนที่ไม่อยากจะทำหรือปฏิเสธเนี่ยเขาจะมองปัญหามันมองปัญหาแล้วเขาก็ไม่ทำนะฮะแต่ผมส่วนใหญ่แล้วถ้าปัญหาเข้ามาเนี่ยอุปสรรคเข้ามาเนี่ย
ค่ะ อืม อืม อืม
ผมมองว่ามันเป็นความท้าทายมากกว่านะครับ
ปัญหาและอุปสรรคคือความท้าทายนะคุณผู้ชมมาให้คิดกลับกันถ้าเกิดใครคิดไปปัญหาและอุปสรรคคือ
คือความท้าทาย ครับ นะก็คือว่าปัญหาอย่างเดียวไม่ทำ
ก็คือปัญหา
เราก็จะหาข้อแก้ตัวมาเพื่อทำให้ปัญหาเนี่ยมันเกิดขึ้น
มันกลายเป็นเรื่องใหญ่
กลายเป็นเรื่องใหญ่เพราะเราบอกว่าเราปัญหาเยอะเราไม่ทำนะฮะวันนี้
ค่ะ นะคะนี่คือสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็นข้อคิดเล็กๆน้อยๆค่ะปัญหาคือความท้าทาย
ครับ
ไม่ใช่ปัญหาคือปัญหาและอุปสรรค
ใช่ครับ
มันกลายเป็นเรื่องใหญ่ที่ไร้สาระ
ครับ
ค่ะการเดินสู่เส้นทางเงินล้านก็ไม่ใช่เรื่องยาก
ไม่ยากครับแล้วก็ท่านที่ยังกลัวอยู่ในธุรกิจขายตรงเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ยังมีบริษัทขายตรงดีๆอีกเยอะอีกหลายบริษัทขอให้ท่านเข้ามา
อืม ค่ะ ค่ะ
ใช้ พิจารณาดูนะครับผมก็อยากจะขอนำเสน
อืม ค่ะ
อโพลีเฮิร์บนี่แหละครับ
ค่ะความพร้อมที่มีทุกอย่าง
ครับ ใช่ครับ
ดิฉันได้ยินคุ้มแสนสุขอยากไปด้วย
ครับ
<laughs> ค่ะ
เดือน
ค่ะ
มกน่าจะเดือนมกราคมครับ23 24 25เรียนเชิญครับ
ค่ะ ค่ะ
เรียนเชิญไปที่
23 ถึง 25
24 25 มกราคม
ค่ะที่คุ้มแสนสุขที่จังหวัดเชียงรายนะคะเป็นฐานที่มั่นใหญ่ของ
คุ้มแสนสุข ครับ โพลีเฮิร์บครับ
โพลีเฮิร์บนะคะและกำลังจะสร้างโรงงาน
ครับ โรงงานมูลค่าประมาณ
ผลิต
3,000 ล้านนะครับ
3,000 ล้านนะคุณผู้ชมเรียนเป็นลมเลยนึกว่า300 ล้าน
3,000 ฮะ
3,000 ล้านนะคะ
เราไปดูได้ครับแล้วก็
ค่ะ
ทุกอย่างที่โพลีเฮิร์บนำเสนอเนี่ย พิสูจน์ได้จับต้องได้
ค่ะนี่คือเส้นทางของโพลีเฮิร์บนะคะต้องบอกว่าวันนี้ปักหลักแบบปักฐานมั่นคงหนักแน่นดัง เสาเข็มนะคะเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ตัดสินใจเดินทางมาที่นี่ขอให้คิดใหม่นะ
ใช่ครับ
และทำใหม่กับค่ายโพลีเฮิร์บค่ะ
ครับ
สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณคุณจินโชติค่ะที่ให้เกียรติมาร่วมรายการกับเราค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะพบกับรายการคลับเงินล้านได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วเราสองคนขอลาคุณผู้ชมทางบ้านไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ